ที่เด็กสิบขวบนะครับเห็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจมอยู่ในน้ำจึงรีบให้พ่อไปแจ้งตำรวจแล้วก็พบว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมานะครับ เจ้าที่ตำรวจประจำตู้ยามหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดครับได้รับแจ้งจากกำนันตำบลหนองคันทรงครับว่า มีชาวบ้านเขาไปพบรถจักรยานยนต์เนี่ยมันจมอยู่ในสระน้ำนะครับ อยู่ในซอยธรรมวุฒิหมู่สี่ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดนี่ฮะเห็นเป็นเงามอเตอร์ไซค์ลางๆแบบนี้น้ำใสมากนะครับ หลังจากที่ได้รับแจ้งเนี่ยก็เดินทางไปนะฮะ ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยด้วยพอไปก็พบว่ารถจักรยานยนต์ที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยก็ลึกประมาณสัก สามถึงสี่ เมตร ก็น้ำใสมากครับอย่างที่บอกมองเห็นชัดเจนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานไปยังสภ.เมืองตราดด้วยว่ามีรถหมายเลขทะเบียน ดังกล่าวเนี่ยหายหรือเปล่านะครับมีเจ้าทุกข์มาแจ้งความรถหายไว้หรือเปล่า ซึ่งก็ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยมันมีคุณสมชายนะครับคุณสมชายมาเมธซึ่งเป็นเจ้าของรถนะครับ มาแจ้งรถหายไว้ตั้งแต่วันที่สิบสี่กันยายนปีหกห้านะครับเดือนที่แล้ว จากนั้นก็ได้ประสานนายสมชายเจ้าของรถเนี่ยให้เดินทางมายังที่เกิดเหตุเพื่อยืนยันนะครับว่ารถในน้ำเนี่ยเป็นของคุณหรือเปล่า จากนั้นก็เลยให้เจ้าที่กู้ภัยนะฮะดำน้ำลงไปมัดเชือกไว้ที่รถแล้วก็ช่วยกันดึงขึ้นมาใช้เวลาประมาณสักห้านาทีครับ ก็ดึงรถขึ้นมาได้ คนที่พบรถเป็นคนแรกอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับเป็นเด็กชายวัยสิบขวบชื่อน้องกายนะครับน้องกายเนี่ยจะมาตกปลากับคุณพ่อนะที่สระแห่งนี้ เอ๊ะลองดูในน้ำคุณพ่อดูซิเนี่ยปลาอะไรมันมีล้อไม่ใช่ปลาแล้วครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยบอกคุณพ่อที่ยืนตกปลาอยู่ให้ทราบแล้วก็ แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับมาตรวจสอบซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ได้มอบเงินให้กับน้องกายไปหนึ่งร้อยบาทนะครับเล็กๆน้อยๆล่ะเรียกว่าเป็นค่าขนมเออ
อ่าน้ำใจนะคะ
ในฐานะที่เป็นพลเมืองดีนะที่พบกับมอเตอร์ไซค์อยู่ในน้ำนะแล้วก็แจ้งตำรวจนะฮะก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็กนะครับส่วนเจ้าของรถนายสมชายนี่นะ เมื่อมาเห็นรถตัวเองก็ยืนยันว่าเออเป็นของตัวเองจริงๆนะครับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีขาว หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่คควายเก้าเจ็ดแปดหกตราด ซึ่งรถคันนี้คุณผู้ชมครับมีการแจ้งรถหายไว้ที่สภ.เมืองตราด เมื่อตรวจสภาพรถก็พบว่าตัวรถสมบูรณ์มากครับอุปกรณ์แต่งทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่ครบหมด แต่ปรากฏว่ามีสิ่งหนึ่งที่หายไปครับอะไรรู้ไหมฮะเบาะรถครับเบาะรถถูกถอดหายไป คุณสมชายเจ้าของรถเลยบอกว่ารถที่หายไปเนี่ยหายไปตั้งแต่เมื่อคืนวันที่สิบสามกันยายนจึงได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองตราด จากนั้นก็ติดตามรถมาตลอดนะครับที่จริงก็ไม่คิดว่าจะได้คืนแล้วล่ะพอมาเจอรถแบบนี้ก็ดีใจ ส่วนรถที่หายไปแล้วก็พบว่าหายไปแค่เบาะรถเนี่ย ก็ฝากบอกคนร้ายนะฮะว่า ถ้าถ้าดูข่าวอยู่นะอยากได้แค่เบาะรถในคราวหลังมาขอก็ได้นะ
อ่า
ไม่ต้องขโมยรถมาทิ้งน้ำแล้วแกะเบาะไปคือเจ้าของรถเขาเข้าใจอย่างนั้นนะว่าน่าจะมีคนขโมยรถไปแล้วแงะเอาแค่เบาะไปนะลองฟังเสียงเจ้าของรถคุณสมชายครับ
ค่ะ นายวันที่สิบสามครับ
ครับแล้วเรา
ไปแจ้งความวันที่สิบสี่
อ่าแล้วเราเราติดตามรถนานขนาดไหนครับ
ประมาณครึ่งเดือนนะครับ
อืมแล้วตอนนี้เจอรถแล้วสภาพเป็นไงบ้างครับ
ก็ <laughs> อย่างที่นะครับเละแต่เขาเอาบอกไปอย่างเดียวก็ไม่ได้อะไรไป
อื
<laughs> น่าจะมาขอผมดีๆครับถ้าคุณที่ว่าดูอยู่นะ
ม